เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
YP สวัสดีครับนี่ผมมาชี้เป้าบ้านสวยๆมาชมเลยซื้อนะครับ เป็นสไตล์บ้านสวนครับพื้นที่เยอะไปปลูกต้นไม้สบายด้านหน้าบ้านก็มีสนามหญ้าครับไปแคมปิ้งตั้งลานกางเต็นท์กันเองได้สบายๆบรรยากาศดีชิลๆเลยทีเดียว ในสวนก็มีผลไม้หลากหลายชนิดนะครับ อย่างเช่นลำไยเงาะลองกองมะยงชิด บรรยากาศก็ดีตลอดทั้งปี ติดตัวเมืองครับ บ้านสวนชานเมือง ไม่ห่างไกลแหล่งความเจริญ ระบบสาธารณูปโภคครบครัน ตัวบ้านหลังใหญ่ๆครับ ยกพื้น มี2ห้องนอนครับ 2 ห้องน้ำ 2 ห้องรับแขกด้วยนะครับ 1 ห้องครัว 2 ที่จอดรถ พื้นเป็นพื้นไม้ครับ พื้นไม้ แต่ผนังฉาบปูนติดฝ้า ครัวด้านหลังเป็นพื้นกระเบื้องครับ ต่อเติมมาห้องด้านหลัง แล้วก็มีต่อเติมมาข้างหลังนี้อีกนะครับ เทพื้นปูนทำหลังคาให้เรียบร้อยครับ บรรยากาศดีร่มรื่นครับ ราคาไม่แพง ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วยนะครับ มาชี้เป้าให้เลือกซื้อกันประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ท่านใดสนใจก็ไปดูสถานที่จริงกันได้ครับ แปลงนี้อยู่จังหวัดน่านครับ อยู่ติดกับตัวเมืองน่านครับ แปลงนี้วิวทุ่งนาสวยงาม พื้นที่ 225 ตารางวานะครับ เปิดมาที่ 3 ขออภัยครับ ราคาเปิดมาที่ 1,350,000 บาทครับ แต่ตอนนี้ลดเหลือเพียง 1,200,000 บาทเท่านั้นเอง ลดไปแสนกว่าเลยนะครับ ซื้อตรงนี้คุ้มค่าแน่นอน เบอร์โทรผู้ขายก็อยู่ใต้คลิปเช่นเดิม ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิป หรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปก็ได้ ติดต่อเจ้าของได้เลยนะครับ คลิปนี้ต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจไว้ให้ด้วย สวัสดีครับ